อ้าวครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ นี่อยู่กับพวกช่องโซ CCTV คือผมโซครับผมนะ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครของยูตะนะครับ ตัวที่ 3 นะครับผมนะนี่ตัวละครยูตะนะ โอเคครับ โมเดลตามนี้ เดี๋ยวผมให้ดู โมเดลยูตะยูตะยูตะนี่ครับโมเดลยูตะตามนี้เลยนี่ ตามนี้มีลิกะด้วย แล้วก็ stat ตามนี้ครับผมนะ stat ตามนี้นี่ นี่ครับ stat ตามนี้โอเค งั้นเราก็ไปดูในเกมกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้ค่าวางของยูตะอยู่ที่ 1,900 นะครับผมนะนี่วางไปแล้วนี่นะนี่ นะ skill ตามนี้เลย ฟันฟันรัวๆเดี๋ยวเราดูใหม่ทีนึง นี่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  โอเคครับมา ขั้นแรก ไป ขั้นที่ 2 ขั้น 3แล้วขั้นที่ 4 ก็เปลี่ยนท่าครับทุกคน นี่ มันจะเป็นการกระโดดต่อยหรือเปล่า ปึ้งปึ้งนี่ โอเคแล้วก็ ขั้นที่ 5 ขั้นที่ 6 ขั้นที่ 7 ขั้นที่ 8 ขั้นที่ 9 ขั้นที่ 10 ขั้นที่ 11 ขั้นที่ 12 ขั้นที่ 13 แล้วก็ขั้นสุดท้าย นี่ครับ damage ยูตะตามนี้ อยู่ที่ 782,600 ความเร็วการโจมตีอยู่ที่ 3.5 ระยะอยู่ที่ 84 84.8 แล้วก็คิ 15% นะครับผมนะ ยูตะก็รายละเอียด skill ตามนี้ครับผมนะนี่ รายละเอียดตามนี้ นี่นะนี่ ก็ยูตะมี skill กดด้วยครับผมนะ skill กดของยูตะเป็นตามนี้ นี่นะ นี่ ต่อลำแสงครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ skill ของยูตะและเมื่อยูตะโดน buff damage ของยูตะก็จะอยู่ที่ นี่ครับ 1,400,000 ความเร็วการโจมตี 3.1 แล้วก็ ระยะการโจมตีอยู่ที่ 93.3 คีเท่าเดิม ก็นี่คือก็ให้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย บ๊ายบาย